Tactical Reload เป็นแม็กเปล่ามาในตัวปืนนะครับ เพื่อทำให้ปืนเนี่ยเกิดฟังก์ชัน สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Stacking Tactic สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นการออกกำลังกายที่เป็นการ ปฏิบัติใน routine ของตัวผมนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ ในหน้างานของเจ้าที่นะครับว่าทำแบบไหนทำยังไงบ้างนะครับก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับ Valor Tactical นะครับถ้าใครสนใจอุปกรณ์ Tactical ต่างๆ เกียร์ต่างๆ หรือเสื้อผ้าต่างๆนะครับสามารถไปตามดูได้ในเพจ Valor Tactical หรือเว็บไซต์ Valor Tactical ครับผม โดยที่การออกกำลังกายของเจ้าที่เราบอกไปแล้วครับวัตถุประสงค์เนี่ยมันแตกต่างมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนว่าต้องการอะไรจากการออกกำลังกายนั้นๆถูกไหมครับ โดยที่งานเจ้าที่นะครับมันต้องการพัฒนาหลาย ๆ อย่างเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานของเจ้าที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ เรื่องของพละกำลังนะครับ เรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความทนทานไปถึงความคล่องตัวนะครับวันนี้เราจะมาปฏิบัติ routine การออกกำลังกายในคลิปนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเจ้าเข้าการออกกำลังกายใน routine ในคลิปนี้นะครับ โดยที่ผมจะเริ่มจากการ วิ่งก่อนเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะทั้งเรื่องของวิ่งทนทานนะครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วนะครับ โดยที่ก่อนเราจะไปวิ่งนะครับ เราก็ต้องมีการยืดเหยียดกันก่อนนะครับ โดยที่เราจะยืดเหยียดแบบ dynamic stretching ก็คือการยืดเหยียดแบบมีการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อให้เตรียมความพร้อมให้กับข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อมัดต่างๆที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับทำป้องกันอาการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมัดต่างๆเนี่ยมีความพร้อมในการปฏิบัตินะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งส่วนด้านบนแล้วก็ด้านล่างไปเลยนะครับผม หลังจากเราทำการยืดเหยียดเป็น dynamic stretching แล้วหรือจะเป็นการยืดเหยียดธรรมดาของเราแล้วครับก็จะเป็นการวิ่งนะครับ โดยที่ผมก็จะมีทั้งวิ่งแบบระยะสั้นๆนะครับ5โล3โลนะครับ หรือระยะเพิ่มมาอีกก็คือจะเป็น8โล10โลครับหรือในบางครั้งนะครับก็จะวิ่ง 20 โล 21 โล หรือ 15 โล โดยที่มีการแบกอุปกรณ์วิ่งไปด้วยเป็นเหมือน ruck march แบกสัมภาระเดินเร่งรีบหรืออาจจะเป็นการวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆตามระยะทางนะครับซึ่งนั้นก็จะเป็นการฝึกทั้งเรื่องของความทนทานนะครับความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว หรือว่าร่างกายของผู้ปฏิบัตินะครับสร้างความคุ้นเคยเคยชินนะครับป้องกันการเป็นตะคริวด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้อมันผ่านการฝึกแล้ว มันก็จะรู้ว่าสามารถปฏิบัติหรือพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นได้นะครับ โดยตรงนี้นะครับนอกจากการวิ่งเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของทั้งความทนทานแล้วเราก็สามารถพัฒนาเรื่องของความเร็วได้โดยที่เป็นการวิ่งระยะสั้นด้วยการวิ่งวิ่งกลับตัววิ่งเก็บของนะครับ หรือในการวิ่ง sprint ที่ใช้ความเร็วระยะสั้นๆ อาจจะเป็นระยะ100หรือ 50 เมตรได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการวิ่งที่ฝึกความทนทานในความเร็วนะครับที่เราเรียกกันว่าวิ่ง interval นะครับหรือว่าวิ่ง tempo นะครับก็คือเป็นระยะอาจจะระยะไม่ไกลมากนะครับ ตามระยะทำงานนะครับหรือระยะแบบตามแบบฝึกยกตัวอย่างเช่นการ test วิ่งในเงื่อนไขเวลาเช่นวิ่ง 5 กิโลระยะเวลาไม่เกิน 25 นาที หรือ 8 กิโลไม่เกิน 40 นาทีนะครับนั่นก็เป็นการฝึกวิ่งให้เราสามารถอยู่ในสภาวะที่มีความทนทานของร่างกายได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเราก็จะไปวิ่งกันนะฮะ ครับในการวิ่งเราก็จะ วิ่ง jog สบายๆนะครับในบางครั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะ เน้นเป็นการถ้าไม่ใช่วันที่ต้องวิ่งพัฒนาความเร็วหมายถึงว่า tempo หรือ interval เนี่ย ก็จะวิ่ง jog ที่เป็นความเร็วปกติคงที่ครับผม ให้ตัวหัวใจเราอยู่ประมาณโซน 2 ถึงโซน 3 วิ่ง jog ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นโซน standard ของตัวเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ผมเชื่อว่า โซนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ ปรับเอานะครับให้เหมาะสมนะครับ ก็จะเป็นการวิ่งให้มันคงที่ ซึ่ง ของผมเนี่ยจะวิ่ง สัปดาห์หนึ่งนะครับ ประมาณ 30 โลขึ้นไปนะครับ ก็เก็บระยะที่ว่าเราจะมีเวลาในการ ไปเก็บกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวิ่ง steady pace นะครับคงที่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวนะครับ step ปกติ นะครับ ในวันไหนที่ว่าอยากจะ ทดสอบร่างกายหรือว่า วิ่งเร็วหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการวิ่ง tempo นะครับหรือ interval ที่มีการควบคุมเวลานะฮะ เดี๋ยวเราไปเรื่อยก่อนครับ หลังจากที่เราได้ทำการยืดเหยียดไปแล้ว แล้วก็ทำการวิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งเสร็จครับ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกร่างกายโดยการใช้วิธีการ PT นะครับหรือ Physical Training นะครับการฝึกทางกายภาพนะครับ ก็จะเป็นการฝึกในวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา ร่างกายให้แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นของกล้ามเนื้อฝึก strength พละกำลังนะครับ ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ โดยที่ผมจะทำปฏิบัติก็คือจะเป็นการ body weight workout นะครับโดยการออกกำลังกายโดยการใช้แค่ร่างกายเราอย่างเดียว ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ โดยจะจัดเป็นเซตอย่างง่ายๆนะครับ ทั้งหมด 3 ท่านะครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่เกือบๆจะเป็น full body เลยนะครับ โดยที่จะปฏิบัติท่าละ 4 เซตนะครับ เซตละ 15 ถึง 20 ครั้งนะครับ จะเป็นการดันพื้นนะครับ squat นะครับ แล้วก็ sit up นะครับ เดี๋ยวกันแบบเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้ก็เป็นการออกแบบ body weight ใช่ไหมครับที่ไม่มีอุปกรณ์เราก็สามารถออกกำลังกายได้ พัฒนากล้ามเนื้อได้แทบจะทั้งตัวเลยใช่ไหมครับซึ่งที่ครับผมยกตัวอย่างให้ทำให้ดูเนี่ยก็เป็นท่าอย่างง่ายๆนะครับถ้าอยากพัฒนาอยากได้เทคนิคที่มันขั้นสูงขึ้น advance ขึ้น ก็ลองไปหาข้อมูลดูในสื่อต่างๆนะครับมีให้เราเลือกปฏิบัติได้หลาย ๆ แบบเลยนะครับถ้าเรามีอุปกรณ์นะครับอย่างเช่น บาร์เดี่ยวหรือข้อแบบนี้นะครับหรือบาร์คู่นะครับ เราก็สามารถออกอีกแบบนึงได้ ซึ่งผมก็จะมักจะออกที่เป็น upper body นะครับหรือกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับโดยที่จะใช้ท่าออกแค่ 3 ท่านะครับ ก็คือท่าดึงข้อนะครับ pull up นะครับ แล้วก็ท่า dip นะครับท่า dip โดยใช้บาร์คู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายด้วยท่า push up นะครับ โดยสามท่านี้พื้นฐานจะเริ่มจากการทำจำนวนครั้งที่เราสามารถทำได้จนรู้สึกว่าหมดแรงนะครับ แต่ผมไม่ได้ทำท่าละ 10 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ดึงข้อนะครับ แล้วก็ dip แล้วก็ดันพื้นเนี่ยต่อเนื่องเลยนะครับ10 10 10นะครับสามท่าครบแล้วก็พักใช้เวลาไม่เกิน 1 นาทีนะครับ แล้วก็ทำซ้ำนะครับ 5 รอบนะครับหรือ 10 รอบก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากพัฒนากล้ามเนื้อส่วนบนนะครับ ก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อส่วนบนอย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปเดี๋ยว dip bar ต่อ ก็นอกจากท่า upper body ที่เราทำไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางครั้งถ้าเป็นวันที่ผมอยากจะออก lower body หรือว่ากล้ามเนื้อมัดส่วนที่เป็นส่วนด้านล่างนะส่วนที่เป็นขาเนี่ยนะครับเราก็อาจจะปรับเป็นท่าเฉพาะทางเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อส่วนนั้นไม่ว่าจะเป็นพัฒนาเรื่องความแข็งแรง หรือพละกำลังในส่วนนั้นนะครับ ก็คือการออกกำลังกายส่วนที่เป็นขานะฮะซึ่งท่าหลักมันมีไม่เยอะครับถ้าเป็นขาที่ผมปฏิบัตินะครับ ก็จะมี squat นะครับหรือว่า back squat แล้วก็ท่า lunge นะครับที่ก้าวขาหัวเข่าข้างหนึ่งตรงข้ามแตะเข่าอีกข้างหนึ่งชันขึ้นนะครับ สลับไปมาหรือทำสลับแบบกระโดดก็ได้ถ้าใคร มีความชำนาญแล้ว advance ได้เป็นอยากเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็สามารถ เพิ่มน้ำหนักในการถือดัมเบลเข้าไป หรือว่าใส่เสื้อน้ำหนัก load เข้าไปบนตัว แล้วก็สามารถปฏิบัติไปพร้อมกันได้นะครับในท่าเล่นนะครับ ซึ่งท่าขาก็จะเป็นท่าไม่ว่าจะเป็น squat เป็น lunge เป็น jump squat นะครับท่าต่างๆพวกนี้สามารถเอามาปรับใช้ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเป็น รูปแบบการเล่นท่า lower body นะครับ สี่ท่าง่ายๆนะครับไปดูกัน นะครับจากเมื่อกี้มาที่เราทำการ Workout แบบต่างๆไปแล้วนะว่าจะเป็นการ body weight ไปจนถึงการเล่นกับบาร์ด้วยการดึงข้อหรือว่า dip ต่างๆนะครับคราวนี้ก็จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อด้วยการใช้วิธีการแบบ weight training นะครับก็คือใช้ยกน้ำหนักนะครับเพื่อพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับโดยที่ผมจะเล่นหลักๆแค่ไม่กี่ท่าเป็นท่า main ที่เพื่อให้การออกกำลังกายของผมมันง่ายกระชับเพราะว่าหน้างานผมเนี่ยคือการปฏิบัติงานทางยุทธวิธีหรือว่างานทางเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับในการพัฒนาร่างกายก็เป็นปัจจัยที่มีส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ผมจะเอาวิธีการง่ายๆเล่นเป็นท่าหลักๆครับอย่างเช่นตรงนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นในท่าที่เล่นส่วนหน้าอกนะครับก็คือ Bench press นะครับก็คือเป็นบาร์เบลนะครับแล้วก็นอนเล่นโดยที่จะเล่นเป็นแบบที่ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักในทุกๆเซตนะครับก็คือจะเล่น5เซตแล้วก็ยกไปเลยนะครับจากน้ำหนักที่เราสามารถ warm up ได้ก่อนแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยทุกๆเซตเซต2ก็เพิ่มขึ้น3ขึ้นจนครบ5เซตนะครับซึ่งน้ำหนักสุดท้ายที่ผมจะเล่นก็จะเป็นน้ำหนักที่เป็นน้ำหนักตัวผมนะครับก็ประมาณ90กิโลนะครับก็ยกให้ได้ครบจำนวนครั้ง10ถึง12นะครับหรือจะ8ถึง12ก็ได้นะก็จะเป็นในส่วนของการพัฒนากล้ามเนื้อนะฮะนอกจาก bench press แล้วก็จะเป็นการออกในส่วนของ Dead lift ด้วยเพื่อพัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อด้านหลังแล้วก็ทั้งตัวเลยนะครับก็เป็นเอ็กซ์ไซส์ส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับไปหลังจาก Dead lift เสร็จผมก็จะเล่น ในส่วนของ Shoulder press นะครับก็คือท่าหัวไหล่นะครับก็จะเป็นส่วนหัวไหล่และนอกจากท่า Dead lift ที่ได้ทั้งตัวก็หัวไหล่จาก Shoulder press เสร็จก็จะเป็นในท่า Back squat นะครับก็เป็นกล้ามเนื้อขานะครับ หลังจาก Back squat เสร็จ ก็จะมีเป็นดึงข้อปิดท้ายด้วย ซึ่งจะเห็นได้ว่าในท่าที่ผมเล่นทั้ง5ท่าเนี่ยมันก็เป็นท่าที่รวมๆมาแล้ว ถือว่าเป็นการออกทั้งกำลังกายพัฒนากล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะครับในส่วนนี้จะเป็นการพัฒนาทั้งเรื่องของ Strength ก็คือ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในทุกๆมัดนะครับแต่ก็จะเป็นมัดหลักๆ โดยการพยายามทำให้มันเป็นการขยับกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหลักของแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าอกส่วนของหลังส่วนของหัวไหล่ส่วนของขานะครับซึ่งพูอัพเราก็สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ใส่เสื้อเกราะโหลดของเข้าไปแล้วก็ดึงข้อจำนวนครั้งก็เอาที่เราสามารถดึงได้ฟอร์มที่มันเหมาะสมแล้วก็จำนวนครั้งได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการ weight training เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อในแบบ hypertrophy นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นใกล้ๆสุดท้ายของผมแล้วที่จะฝึกนะครับก็ปิดท้ายไว้ก่อนนอกจากการ weight training แบบนี้ผมก็อาจจะมีการออกกำลังกายที่เป็นคล้ายๆแบบเป็นสไตล์ Cross fit นะครับซึ่งจะมีปัจจัยอย่างอื่นมาเพิ่มมาที่ทำให้เราได้ปฏิบัติในหลายฟังก์ชันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพลิกยางนะครับหรือเป็นการใช้ดัมเบลปฏิบัติท่าทางที่มันต่อเนื่องนะครับเป็น compound movement นะฮะก็หลักๆก็คือเราพยายามพัฒนาร่างกายเพื่อให้ตามเป้าหมายที่เราต้องการนะครับใครที่มีเป้าหมายยังไงก็ลองหาข้อมูลหาแนวทางปฏิบัติดูตรงนี้ก็เพียงเป็น routine ที่ผมปฏิบัติส่วนตัวของผมนะครับตามปัจจัยที่ผมมีเงื่อนไขที่ผมมีตามวัตถุประสงค์ของตัวผมนะครับก็เป็นแนวทางให้ใครลองไปต่อยอดหรือว่ามีแนวทางที่ดีกว่าก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรืออยากให้มีการออกกำลังกายเป็นแนวทางให้ดูเพิ่มเติมก็สามารถร้องขอได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้ใครที่ว่าอยากออกกำลังกายลองมาดูกันดูนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Stacking Tactic ขอบคุณครับ
Alpha Team, this is Echo Team. Level 1 is clear.